11 เมษาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 87 ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ พบกันวันนี้เป็นคลิปวิดีโอเป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นรอบที่2ของวันนี้วันที่ 11 เป็นรอบที่2บ่ายค่ำเพราะเมื่อเช้าตอนสายๆป.ปลานั้น ทำคลิปวิดีโอเผยแพร่ไปแบ่งปันเหรียญไป เป็น EP เช้าไปแล้ว1ช่วงท่านผู้ชมฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่2เป็น EP ที่2อ่ะสำหรับ EP แรกนักสะสมท่านใดที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาฝากขอบคุณไว้นะโอกาสนี้ด้วยเนาะก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะขอบคุณจริงๆอ่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฮะเดี๋ยวป.ปลาให้ดูเดี๋ยวป.ปลาให้ดูท่านผู้ชมฮะ อ่ะประมาณนี้ดูให้ขึ้นใจฮะดูให้ขึ้นใจแล้ว อ่ะใครมีเหรียญแบบนี้ฮะ รู้สึกว่า 99% ป.ปลารับซื้อเกือบทั้งหมดนะ เกือบรับซื้อ รับซื้อเกือบทั้งหมด อ่ะดูคำว่ารับซื้อเกือบทั้งหมดแล้วก็คอยดูป.ปลาแบ่งปันอ่ะบรรยายแบ่งปันแล้วก็ท่านจะดูตามไปด้วยอ๋อ EP นี้ป.ปลารับซื้อทั้งหมดดูคลิปเดียวคุ้มท่านผู้ชมฮะดู EP ป.ปลามาขายเหรียญท่านได้รู้ว่าเหรียญอะไรป.ปลารับซื้อด้วยนะสำหรับ EP นี้ป.ปลารับซื้อทั้งหมดเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะท่านผู้ชมฮะเรามาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า มาแบบสบายๆสไตล์ป.ปลาเนาะท่านผู้ชมฮะ ชี้แจงผ่าน FC ทั้งหมดเลยว่าเหรียญในคลิปนี้ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานทั้งหมดจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะฮะราคาจะอยู่ตามสภาพผิวของเหรียญ EP นี้ป.ปลาขายเหรียญผ่านการใช้งานแน่นอนฮะย่อมมีข้อตำหนิ ย่อมมีข้อบกพร่องแต่ละเหรียญแต่ละชนิดราคาฉะนั้นใครที่ดู ป.ปลาถ่ายทอดถ่ายภาพเหรียญบรรยายบอกราคาให้รู้เลยว่าเหรียญทุกเหรียญมีตำหนิท่านผู้ชมฮะนะมีตำหนิทุกเหรียญเพราะเป็นเหรียญผ่านการใช้งาน แม้กระทั่งเหรียญเกรดเองก็ได้รับ MS ไม่เท่ากันก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าใจเนาะป.ปลาอยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าเหรียญที่ป.ปลามาแบ่งปันนั้นเหรียญที่ซื้อขายในเมืองไทยเนี่ยเป็นเหรียญที่ ไม่มีคุณภาพที่จะส่งออกนอกได้แน่นอนฮะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญหมุนเวียนฮะเหรียญทุกเหรียญ แม้กระทั่ง UNC ที่เราเรียกว่า UNC ซื้อขายกันในเมืองไทยเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีตำหนิมีร่องรอยอยู่แล้วเนาะจะมากหรือน้อยก็อยู่ที่ราคาด้วยท่านผู้ชมฮะนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มแบ่งปันกันเลย ด้านบนสุดเป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 ท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งาน ประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม นะ สภาพผ่านการใช้งานแต่เขายังมีสีสันความเป็นตัวของตัวเองก็คือสีเขาเดิมๆท่านผู้ชมฮะนะ ผ่านการใช้งานสีเดิมๆ โอเคไหมฮะใครอยากได้น่าจะอยู่ที่ราวๆเหรียญละ ปาน่าจะว่าอยู่ประมาณ70 บาทฮะสภาพเขาสวยอยู่ท่านผู้ชมฮะนะ ถามว่ามีร่องรอยไหมฟังปาบรรยายให้ดีนะฮะมีร่องรอยฮะมีร่องรอยเพราะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแม้กระทั่งเหรียญที่ออกมาจากกรมธนารักษ์ออกมาจากกรมกษาปณ์ท่านผู้ชมฮะ เวลาเขาก่อนจะมาถึงมือประชาชนเนี่ยเขาก็ใส่กระสอบมาเนาะการเหวี่ยงการขนย้ายขนส่งเนี่ยเขาก็เกิดร่องรอยเพราะเขากระทบกันอยู่ในถุงท่านผู้ชมฮะแน่นอนฮะเหรียญมีร่องรอยแน่นอนเนาะโอเคไหมฮะจบจากด้านบน25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 สภาพเดิมๆท่านผู้ชมฮะ น้ำทองยังมีจับกันอยู่เนาะเหรียญละ70 บาทอ่ะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญ10 บาท2 สีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะแสงไฟอาจจะสาดส่องมองไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะนี่คือ10 บาท2 สีที่ระลึกปาไม่มั่นใจนะฮะว่าน้องแอดมินเขาตั้งราคาไว้ตรงไหน EP นี้ท่านผู้ชมฮะคือหลายคนไม่เข้าใจเป็นเจ้าของช่องยังไงทำไมไม่รู้ราคาเหรียญเนี่ยคือแต่ละวันท่านผู้ชมฮะปารับเหรียญชนิดเดียวกันวันนี้พรุ่งนี้มะรืนเนี่ยราคาเหรียญไม่เท่ากันฮะตามสภาพผิวเนาะ ถ้าน้องแอดมินเขาไม่มีเวลาแจ้งเนี่ยปาก็ไม่ได้คอยนะเพราะบางครั้งเราคอยกันไม่ได้ต่างคนต่างเดินสายงานจนกว่าจะเลิกงานท่านผู้ชมฮะค่อยมาคุยกันทีนึงอ่ะนี่คือ10 บาท2 สีที่ลึกท่านผู้ชมฮะ ราชบัณฑิตยสถานท่านผู้ชมฮะไล่มาเรื่อยใช่ไหมฮะอ่ะประมาณเนี้ยใครเห็นใครดูใครรู้ใครจักสภาพผิวใกล้เคียงกันเลยท่านผู้ชมฮะสภาพผิวใกล้เคียงกันนะ จากเหรียญนี้ลงมาท่านผู้ชมฮะ ไม่เกี่ยวกับเหรียญออมสินนะฮะจากนี้ไล่ลงมานะกรมบัญชีกลางเอ่ยไล่ลงมาเรื่อยท่านผู้ชมฮะนะครับเนี่ยอ่ะปาขายให้ท่านผู้ชมฮะสภาพผิวเขาสวยอยู่นะฮะปาไม่มั่นใจว่าเหรียญละ50 บาทหรือเปล่านะฮะ ถ้าสภาพผิวแย่กว่านี้ก็แย่กว่านี้ราคาอ่ะปาบอกไปก่อนแล้วไปคุยกับน้องแอดมินปาว่าปาขอ50 บาทก่อนจะสูงกว่านี้ไหมปาไม่มั่นใจท่านผู้ชมฮะนะจบจากตรงนี้เรามาดูฮะท่านผู้ชมฮะก็มีออมสินที่ราคาสูงกว่าใครเพื่อนสภาพผิวเขายังคมอยู่เห็นไหมท่านผู้ชมฮะนะสภาพผิวยังคมอยู่น่าจะอยู่ที่ราวๆสัก ปาว่าน่าจะโดนเขาผ่านการใช้งานแล้วแหละนะแต่เขาสวย <laughs> ก็ประมาณน่าจะ90 บาทท่านผู้ชมนะที่จริงเคยขายไป100 นึงไหมไม่รู้ปาไม่มั่นใจว่า EP ที่แล้วนะแต่ว่ามันดูตาม EP ไม่ได้นะปาขอดูตามสภาพผิวเหรียญท่านผู้ชมฮะ ย้ำนะฮะสภาพผิวผ่านการใช้งานนะฮะมีร่องรอยมีตำหนิท่านผู้ชมฮะคลิปนี้เหรียญมีตำหนิทั้งหมด โอเคแล้วท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานเนาะเหรียญผ่านการใช้งานในทีนี้ไม่ผ่านการใช้งานก็มีตำหนินะปอปาย้ำแล้วการขนส่งท่านผู้ชมฮะเหรียญมารวมกันเป็นกระสอบนะปอปาอยากให้เข้าใจว่าราคา50 บาทที่ปอปาขายไปก่อนจะจับไปเนี่ยอย่าไปคิดว่าเหรียญสวยสุดไม่มีตำหนิเลยไม่ใช่นะฮะราคา50 บาทไม่มีตำหนิเคยขาย100มาแล้วยังมีตำหนิแต่ท่านผู้ชมนะปอปาอยากให้รู้ว่าเหรียญที่ขายกันในเมืองไทยเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะนะอ่ะโอเคเนาะเราจะได้สบายใจกันทั้งคู่ท่านผู้ชมฮะ ต่อมาท่านผู้ชมฮะ ต่อมารายการเนี่ยจะไม่ยืดเยื้อสักเท่าใดนักถ้ายืดเยื้อก็เป็นแต่ปอปาจะบรรยายไล่เรื่องราวหลบความละเอียดเนาะแบ่งปันความรู้กันท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เราจบจาก10 บาท2สีที่ลึกเรามาดูด้านล่างท่านผู้ชมฮะเริ่มจากปอปาดึงภาพสูงนะฮะอาจจะมี1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุดท่านผู้ชมฮะ8อันดับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน ที่เราบอกว่าเป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็ผลิตน้อยหายากที่สุดท่านผู้ชมฮะนะหายากที่สุดในบรรดา เหรียญ10 บาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะอย่าไปเปรียบเทียบกับเหรียญชนิดราคาอื่นนะคำว่าหายากที่สุดถ้าต่อท้ายได้ปะปาจะบอกว่าหายากที่สุดในบรรดา10 บาทหมุนเวียนผลิตน้อยที่สุด ในบรรดา10 บาทหมุนเวียนเนาะเราไม่ไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่ผลิตออกมา 1,000 เหรียญเพราะเขาจะอยู่ในเกณฑ์900,000 กว่าเหรียญถึงล้านกว่าเหรียญท่านผู้ชมฮะบังเอิญได้รับความนิยมเนาะ เรามีกันอยู่ประมาณ7ชุดท่านผู้ชมฮะ2 3 4 5 6 7ชุดท่านผู้ชมฮะสภาพเหรียญแต่ละเหรียญก็อาจจะมีร่องรอย ขอบอาจจะมีบิ่นบ้างอะไรบ้างอย่างที่ใครๆเคยรับไปเนาะปอปาเองก็หูเฟื่อนเลยพอสมควรท่านผู้ชมฮะเพราะว่าราคา350เนี่ย แน่นอนฮะท่านผู้ชมครับเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะปอปาไม่มั่นใจว่าเหรียญเนี่ยจะต้องคือตอนนี้ปอปาก็กังวลมากที่สุดฮะเพราะหลายคนเข้าใจว่ารับราคาเหรียญนี้ไปแล้วเหรียญต้องอาจจะสวยสุดไหมฮะไม่ใช่สวยสุดนะฮะดีที่สุดก็คือเหรียญที่ผ่านการเกรดฉะนั้นเราเล่นเหรียญในเมืองไทยเราด้วยกันเนี่ยแน่นอนฮะว่าเหรียญนั้นจะต้องเป็นเหรียญผ่านการใช้งานและมีตำหนิมีร่องรอยอย่างแน่นอนโอเคท่านผู้ชมฮะเนาะใครคิดว่า รับได้ในประมาณนี้เหรียญ เกรดนี้ราคานี้ท่านผู้ชมฮะ350ไม่ใช่เหรียญสวยสูงสุดนะฮะไม่ใช่เหรียญเดิมๆโอเคท่านผู้ชมเนาะปอปากังวลฮะเพราะเกรงว่านักสะสมเนี่ยจะเข้าใจว่าราคาที่ปอปาตั้งไปเนี่ยเป็นเหรียญผ่านการ เกรดแล้วหรอไม่เชิงนะฮะนะไม่ใช่คัดมาด้วยท่านผู้ชมว่าปอปารับมาจากนักสะสมอ่ะถ้าปี41ท่านผู้ชมมาสวยสุดเนี่ย ตามข้อมูลเนี่ยแต่ว่าเป็นไปยากครับเหรียญละ 1,400 1,500 ท่านผู้ชมฮะเท็จจริงป.ปลาไม่รู้แต่ป.ปลาก็ยังไม่เคยรับเข้ามาแล้วขายออก นะเฉพาะเขาเหรียญเดียวเนี่ยเอาง่ายๆเลยเหรียญละ500ขึ้นไปใช่ไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานเนาะฉะนั้นให้เข้าใจแล้วถ้ารวมกัน8เหรียญนะท่านผู้ชมเอ่ยนะลองไปคูณดูเหอะสภาพเหรียญสวยเนี่ยฉะนั้นราคา350ก็คือเหรียญที่ มีร่องรอยมีตำหนิผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะป.ปลากังวลอยู่พอสมควรอ่ะท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่7ชุดท่านผู้ชมฮะใครอยากได้นะชุดละ350บาท ชุดละ350บาท เนาะ EP นี้เราไม่น่าจะยาวสักเท่าไหร่ EP ที่มันผ่านมาประมาณสัก20กว่านาทีนะ EP นี้จบแค่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะนะเรามีกันอยู่ 2-3 รายการท่านผู้ชมฮะนะแต่มากไปด้วยเหรียญที่ได้รับความนิยมเหรียญติดอันดับทั้งหมดเลยท่านผู้ชมฮะเนี่ยเนาะ EP เนี่ย จำกันได้ไหมเอ่ยเวลายังเหลือฮะด้านบนสุดเป็นเหรียญ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 สภาพผ่านการใช้งานผิวค่อนข้างจะมีน้ำลุงน้ำทองจับเดิมๆฮะก็มีคราบไคลกันบ้าง เหรียญละ70 บาทหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานสวยกว่านี้เดิมๆกว่านี้ท่านผู้ชมฮะหน้าตามวงการก็โดนเหรียญละ200กว่าบาทอะไรประมาณนั้นนะนั่นคือราคาที่ดีที่สุดแต่ไม่ใช่เหรียญสวยที่สุดแต่ก็ ราคาเขาสูงท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วแต่เราก็คงไม่กล้าจับกันนะเนาะถ้าไม่จำเป็นใช่ไหมเพราะว่าบ้านเราซื้อขายเหรียญตามกระแสฮะท่านผู้ชมนะต่อให้เอาเหรียญสวยสุดมาตั้งราคา200กว่าบาทก็ไม่มีใครกล้าฮะอย่างท้ายที่สุดก็จะหันมาดูเหรียญที่มีราคาอยู่ใกล้เคียงกับวงการตลาดเท่าที่ป.ปลาจับจุดมา ก็เว้นแต่ใคร มองอนาคตเป็นเท่านั้นเองที่จะเล่นเหรียญราคาสูงสุดเนาะอ่ะจบจาก25สตางค์ปีพ.ศ. 2530 เรามาดูฮะ10 บาทที่ระลึกใช่ไหมฮะวาระประมาณปานนี้ก็มีเหรียญละ50 บาทสูงกว่าใครเพื่อนก็จะเป็นออมสินเหรียญละ90 บาทหากพลาดราคายังไงไปคุยกับน้องแอดมินนะฮะอ่ะแล้วก็มามี7ชุดท่านผู้ชมฮะ8อันดับหายาก มีกันอยู่7ชุดเนาะอ่ะ ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะป.ปลาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยที่นำเหรียญมาขายช่องของป.ปลานะแล้วก็เข้ามาซื้อเหรียญมาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายจำหน่ายขายเหรียญกระสาบหรือจะเป็นนักสะสมที่สะสมเพื่อมีคุณค่าทางจิตใจเอาไปเชยชมเสร็จแล้วมีความสุขแล้วก็แบ่งปันเปลี่ยนมือกันต่อนี่ก็คือของ แบ่งปันกันชมท่านผู้ชมฮะสำหรับ เหรียญกระสาบบ้านเราเนาะตอนนี้ก็มีชื่อเสียงค่อนข้างจะดังกันมากเลยท่านผู้ชมฮะเพราะใครๆก็มีมือถือใครๆก็ดู YouTube ก็จะรู้เรื่องราวของเหรียญมากขึ้นนั่นหมายความว่ามีอีกหลายคนหลายท่านที่เข้ามาอยู่วงการเหรียญเนาะอ่ะก็ฝากขอบคุณกันตรงนี้ทุกคู่ทุกคนเลยฮะท่านผู้ชมฮะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ